จ๊ะเอ๋สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อนางสาวมณีวรรณศรีคล้ายนะคะ อยู่ชั้นปีที่ 2 ค่ะ อยู่คณะบริหารธุรกิจ สาขาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆพี่ชื่อป้างหรือนายปรมัตถ์เรืองรุ่งพี่เรียนอยู่ชั้นปีที่2คณะบริหารธุรกิจสาขาเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ก็วันนี้จะมาแนะนำสาขาที่พี่เรียนนะคะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้น้องๆได้ไปคิด หรือว่าจะเข้าศึกษาต่อที่นี่ดีไหม เป็นแบบไหนเรียนยังไงนะคะ วันนี้พี่จะมาแนะนำน้องๆกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ทำไมพี่เลือกมาเรียนสาขานี้ก็เพราะว่าส่วนตัวความคิดส่วนตัวเพราะพี่อยากมีธุรกิจส่วนตัวอยากเปิดธุรกิจของตัวเองแล้วก็เลยเลือกเรียนที่เป็นคณะบริหารธุรกิจด้วยแล้วก็ต้องเป็นสาขาเศรษฐศาสตร์ด้วย เพราะว่าสมัยเนี้ยพี่ว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ถ้าสมมติเราเรียนจบไปเงี้ยแล้วเราอยาก มีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งแล้วเราแบบอยากลงทุนอยากมีธุรกิจเปิดธุรกิจอะไรเงี้ย เราก็ต้องศึกษาพวกเศรษฐกิจก่อนอะไรเงี้ยแล้วพี่คิดว่า เศรษฐศาสตร์เนี่ยเรียนไปแล้วแบบก็ตอบโจทย์อะเพราะว่าเศรษฐศาสตร์มันก็เรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศทั้งในประเทศและก็นอกประเทศอะอะไร
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ใช่ไหมคะ เศรษฐศาสตร์สอนให้เราอยู่บนหลักความเป็นจริงค่ะ ให้เราเรียนเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจ ทุกระบบเศรษฐกิจทั้งในและนอกประเทศ ทั้งองค์กรเล็ก องค์กรใหญ่ การลงทุนต่างๆ คือใครที่อยากลงทุนหรือมีกิจการเป็นของตัวเอง หรืออยากเป็นคนที่มีความคิดที่เป็นลำดับขั้นตอน มีหลักเหตุผลอยู่บนโลกความเป็นจริงที่สามารถหาความจริงได้คำนวณหาได้ คือเศรษฐศาสตร์ตอบโจทย์น้องๆมากค่ะ บางคนอ่ะถามว่าเศรษฐศาสตร์จบไปทำงานอะไรใช่ไหมคะ เศรษฐศาสตร์จบไปทำงานได้หลายแขนงมากๆค่ะ เพราะเศรษฐศาสตร์มันอยู่ในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งเศรษฐกิจมันอยู่ล้อมรอบตัวเราเลยค่ะ การทำงานก็คือจะไปได้หลายแขนงหลายสาขามาก เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างนะคะ เช่นหนึ่งเลยธุรกิจส่วนตัว ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยากเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ เศรษฐศาสตร์ก็ตอบโจทย์สองสถานประกอบการ เช่นทำงานธนาคารนะคะ เป็นที่ปรึกษาทางการลงทุน หรือว่าจะเล่นตลาดหลักทรัพย์ก็ย่อมได้ค่ะ และใครที่อยากมีอาชีพที่มั่นคง อย่างเช่นข้าราชการเศรษฐศาสตร์ก็ตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ เศรษฐศาสตร์ก็สามารถทำงานข้าราชการได้นะคะ ทำในกระทรวงการคลังอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ก็เลยอยากลองให้น้องๆที่มีหัวแบบคิดเป็นธุรกิจแบบพี่อะไรเงี้ยก็ลองมาลงเศรษฐศาสตร์ดูก็อาจจะ เหมาะสำหรับน้องๆม.6 ที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับ
ค่ะก็อยากฝากน้องๆนะคะ ที่กำลังอยากจะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็อยากให้น้องๆลอง